สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะไอวี่จะพาเพื่อนๆนะคะมาแยกขยายพันธุ์นะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์ดำจ้ะทุกคน ไม้มงคลนะ วันนี้ลมเย็นมากๆเลยที่บ้านไปค่ะเดี๋ยว ไปดูวิธีการแยกขยาย เสน่ห์จันทร์ดำกับไอวี่นะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย
สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะพามารู้จักกับว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ อันนี้นะคะเป็นไม้มงคลนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ เชื่อกันว่านะคะ จะป้องกัน คุณไสยมนต์ดำสำหรับผู้ที่ปลูกได้นะคะ เป็นไม้เสน่ห์จันทร์โบราณนะคะ นี่ มาดูใบนะคะใบของเขานะคะก็จะเป็นใบรูปหัวใจนะคะสีดำ นี่นะคะ ลำต้นนะคะจะมีสีชมพู ลายๆแดงๆอย่างนี้นะคะเวลาแตกใบใหม่มานะยอดใหม่ก็จะเป็นสีประมาณนี้ สีเหมือนนาคนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยววันนี้นะคะวี่จะพามาขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาแตกหน่อมาแล้วนะคะทุกคน แตกหน่อตรงนี้นะคะหนึ่งต้นนะคะ เห็นไหม นี่หนึ่งหน่อนะคะเดี๋ยวเราแยกหน่อออกนะคะ แล้วต้นนี้เนี่ย รากข้างบนน่ะเขาลอยแล้วรากข้างบนลอยแล้วตอนนี้เราจะได้ยกยอดต้นนี้กันด้วยนะคะ นี่รากลอยแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัด ยกยอดนะเหนือตานะเพราะว่าตาตรงนี้นะคะจะสามารถแตกต้นได้อีกหนึ่งต้นนะคะเราก็ไม่ตัดนะเราจะตัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เรา เคยทำการแยกหน่อไว้แล้วนะคะนี่นะคะ อันนี้จัน ดำ อันนี้วี่ซื้อไว้ นานแล้วแหละถือไว้ช่วงไม้ด่างเนาะปีที่แล้ว เขาบอกว่า ลุ้นด่างลุ้นด่างนะเสน่ห์จันทร์กลายลุ้นด่างอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ก็ซื้อมาก็ไม่เห็นจะด่างเลยไม่เห็นจะ เนี่ยบอกว่าลุ้น ก็ไม่เห็นจะด่างเนาะก็เป็นแบบ ลายๆอย่างเงี้ยแค่นี้ ประมาณนี้เนาะ ก็แยกไว้ก็เลยแยกไว้นะคะเผื่อ ใครอยากได้วิก็จะปล่อยให้ในราคาถูกๆแล้วมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ มีหน่อนะคะแตกหน่อมา เหมือนกัน แตกหน่อตรงนี้หนึ่งต้น ใบเล็กๆเนี่ยใบสวยเนาะใบใหม่ออกใบใหม่สีสวยเลยนะคะ แล้วก็ มาแตกข้างๆนี้นะคะอีกต้นเล็กอีกหนึ่งต้น นี่ ต้นนี้ก็จะยังไม่ทำการแยกอะไรนะปล่อยให้เขาโตแบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้นนี้กันนะคะอุปกรณ์นะคะก็ จะมีเหมือนเดิมนะคะ ปูนแดงนะคะสำหรับทาแผล ต้นไม้นะไม่ใช่ทาแผลคน แล้วก็จะมีกระถางนะคะ2ใบนะคะสำหรับ แยกต้นเล็กนั่นนะคะแล้วก็ ปลูกหน่อใหม่อีกหน่อหนึ่ง แล้วก็มีมีดนะคะมีดที่คมแล้วนะคะนี่รับมาคมเรียบร้อยแล้วคม คมมาก แล้วมาดูวัสดุปลูกนะคะวีก็จะมีมะพร้าวสับนะคะผสมกับ ดินนะคะดินร่วนดินหมักของเรา บางคนอาจจะใช้ดินใบก้ามปูหมักก็ได้นะคะแล้วก็ผสมมะพร้าวสับลงไปนะคะ ของวีก็สูตรง่ายๆนะคะแบบนี้ ไม้โตเร็ว แล้วก็ได้ธาตุสารอาหารครบถ้วนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน นี่นะเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ มีดก็ต้องคมนะเพื่อนๆ ก็บอกเขาหน่อยนะ เหมือนเดิม ต้นไม้เสน่ห์จันทร์ ขอตัดเพื่อขยายพันธุ์นะคะ ได้มาแล้วนะคะ นี่ หลังจากนั้นใบนี้จะเสีย ใช่ไหมเราก็ดึงออก หอมเลยอ่ะ หอมมากกลิ่นหอม หอมหอมดมไหมหอมไหมเสน่ห์จันทร์นะเป็นไม้หอม หลังจากนั้นเราเอาปูนแดงนะคะมาทา ทาเพื่อไม่ให้เน่านะ ส่วนโคนเราก็ทาเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกต้นใหม่มาตรงนี้นะคะด้านนี้นี่ตรงข้อตาก็จะแตกต้นใหม่มา แล้วเราก็จะ นำนี่เห็นไหม ต้นนี้เราทำไงเพราะมันอยู่ในดินนะแล้วก็ เขี่ยออกนิดนึง พยายามถ่ายให้เห็นนะนี่ เดี๋ยวเราใช้มีดสะกิด จึกลงไปเลยกดลงไป ขอนะคะขอนะคะ ไม่ออกไม่ออก ขอหน่อยนะคะ ขอลูกหน่อยค่ะ ดูสิว่าจะได้ไหม ค่อยๆดึงออกมานะต้นนี้จะมีรากแล้ว นี่ กรึบเลย นี่อันนี้จะมีรากแล้ว เราก็เอาปูนแดงทานิดหน่อยพอ นี่เห็นไหมต้นหนึ่ง ส่วนตอนนี้ ทำไงตอนนี้เดี๋ยวเราเอา วัสดุปลูกมาใส่เพิ่มที่ต่อที่ ให้ครอบตรงเนี้ยแบบ นี่เอาพวกดินเอาอะไรมาใส่เพิ่ม นี่ ดินผสมมะพร้าวสับแล้วก็ คุมไปเดี๋ยวให้เขาแตก ต้นขึ้นมาใหม่นะ เก็บไว้ เดิม อันนี้โอเค เรามาดูว่า เมื่อกี้ทาปูนแดงไปนะตรงนี้ แห้งแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งนะเพราะว่าบ้านเรามีลมแล้วเนาะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเนาะ ช่วยพัดก็ได้ ช่วยโบกหน่อย เดี๋ยวแห้งแล้วเราก็ เอามาปลูกกัน นี่มาปลูกอย่างนี้นะ อ้าว มา แห้งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ วัสดุปลูกของเรา พร้อมอยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงให้มองเห็น ยังไง ถ่ายคลิปแบบบ้านๆนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องอะไรมาก นะ มองเห็นหรือเปล่า ข้างในก็มีมะพร้าวสับกับดิน ที่แจงไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่รากลงไปเลย ปุ๋ยไข่แมงดานะคะ ปุ๋ย3 เดือน หรือ ถ้าชื่อการทางการค้าจะชื่อออสโมโคสนะคนจะรู้จัก ยี่ห้อนี้ รวมถึงเราด้วย ก็รู้จักแต่ยี่ห้อนี้ อ่ะหลังจากนั้น ก็ใส่ วัสดุปลูกลงไปเลย ดิน มะพร้าวสับ จับต้นไม้ให้ตรงกลางนะจ๊ะตรงกลาง ใส่ดินลงไป ต้นนี้นะคะมีรากแล้วเพราะฉะนั้นต้นนี้จะอยู่ข้างนอกนะคะไม่ได้อยู่ในตู้อบนะ แล้วหนึ่งต้น ส่วนต้นนี้นะคะรากน้อยนะ เราก็ต้องเอาไปไว้ในตู้อบอยู่ดีนะคะเราก็ ใส่ลงไปตรงกลาง ใส่ ปุ๋ยลงไป กะเอาประมาณ10 เม็ดนะ ใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มค่ะเขาบอกว่าเค็มแต่เราก็ไม่เคยชิมนะ <laughs> ใครเคยชิมมั่ง เขาก็พูดกันนะเดี๋ยวมันจะเค็มเดี๋ยวต้นไม้จะเค็ม เคยชิมมั่ง Ivy ก็รักการปลูกต้นไม้นะจ๊ะทุกคนไม่ได้ชำนาญอะไรมากนะ ก็พยายามทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ มีความรักในต้นไม้ รักการปลูกรักอาชีพขายต้นไม้นะคะ ก็เลยทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ ทุกคน อย่าลืมติดตามเรานะ นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้ะสองต้น สองต้นนะ ต้นเล็กนี้นะคะมีรากแล้วเดี๋ยวเราจะ ไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าในสแลนก็ได้นะไว้ในร่มซะก่อนแล้วก็รดน้ำ ส่วนต้นใหญ่นี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าตู้อบนะถ้าใครไม่มีตู้อบนะ ก็ใช้ถุงอบได้ถุงอะเอาถุงมาใส่แล้วก็ผูกปาก นี่เราก็มี จานรองนะคะ ใส่น้ำไว้นะแล้ว ต้นนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้อบกันนะคะ นี่นะเราก็พาน้องเข้ามาในตู้อบเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ไว้ในตู้นี่ น้ำจานรองไว้เพื่อเป็นใส่น้ำไว้เพื่อเราไม่ต้องเข้ามาในตู้แล้วก็มารดน้ำบ่อยๆเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะน้องก็จะไม่ทิ้งใบนะแล้วก็จะมีรากออกมา ได้เร็วขึ้นนะคะทุกคน อยู่แบบนี้นานเท่าไหร่เหรอคะ ก็ประมาณ2อาทิตย์นะคะ2สัปดาห์ก็ออกจากตู้ได้เลยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วินะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ใครลองทำแล้วนะคะได้ผลอย่างไรนะคะคอมเมนต์มาบอกนิดนึงเนาะ บ๊ายบายไปเลยจ้า